สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมากินมาม่านะคะ แต่เราจะไม่กินแบบเดิม เราจะมากินมาม่าแบบใหม่แบบสับก็คือที samyang ทีเรกันนะคะ ก็คือมาม่า3แบบ3สไตล์นะคะ มาเริ่มกันเลย let's go นี่นะคะ ต้มเสร็จแล้ว มาใส่กันเลยนะคะนี่โอ้โหน่ากินมาก ต่อไปมาใส่เครื่องปรุงกันดีกว่า อันนี้เป็นซอสเผ็ดนะคะ ชุบ เก็บก่อนนี่ใส่หมดเลยน่ากินไหมโอ้สีแดงมาก บีบให้หมด ซอสเผ็ดเสร็จไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นซอสคาโบนาร่านะคะนี่ผงใส่หมดเหมือนกัน เสร็จไปแล้ว มาคุกกี้คลุกเคล้ากันนะคะ
พูดไปด้วยอธิบายไปด้วย มันเสร็จแล้วมันจะ
น่ากินมาก สีเริ่มออกแล้ว ใกล้เข้ากันเลยนี่นะคะ อันนี้คลุกเสร็จแล้วนะ สีก็จะประมาณนี้เลย สีน่ากินมาก ต่อไปจะมาใส่ผักขมอบชีสนะคะหูหอมชีสมากด้วย มาใส่ให้หมดเหมือนกัน เราจะใส่เรียกว่าให้หมดนะคะใส่ให้หมดเลยนี่เสร็จแล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ชีสยืดมากโอ้กลิ่นเริ่มมาแล้ว มีความหอมของชีสด้วยนะเนี่ยน่ากินมาก แต่ชีสจะไม่หมดแค่นี้ จะมีชีสแผ่นด้วยนะคะ มี2แผ่น น่ากินมาก มากินกับสาหร่ายกันดีกว่า นี่แล้วก็มีไข่ด้วยเนาะ น่ากินไหม อันนี้มาม่าทำให้นะคะ มาตักใส่กันดีกว่า ชุบชุบ นี่ น่ากิน ต่อไปมาแกะสาหร่ายกันดีกว่า นี่ใช้ของเถ้าแก่น้อยนะคะ รสเผ็ด นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็มีชีสแผ่น แกะให้เรียบร้อย นี่ ชีสแผ่นโปะลงไปเลย สองอันนะคะ สองอัน ถ้าสองอันจะไม่มีความรู้สึกว่าเป็นชีส น่ะ โปะลงไปอีก ชุบ โอเค เสร็จแล้ว มาเริ่มกินคำแรกโดยใช้อันนี้กันก่อนนะคะ ชุบ น่ากินมาก เอาชีสมาด้วย มากินกันดีกว่า อร่อยมาก คำต่อไปจะมีไข่ด้วยนะ แล้วก็มีไข่ ไข่เอามานิดนึงก่อน นี่นะคะ คำใหญ่คำโต จะเข้าปากได้ไหมเนี่ย อร่อยมาก
Now I'm shaking, drinking all this coffee.
Very good. ต่อไปจะมากินแบบเปล่ากันบ้าง อันนี้จะมีความเผ็ด แต่ว่ามีความเป็นคาโบนาร่า ก็มีของชีส ความนัวของชีสนะคะ นี่ มีผักขมด้วย มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะ แล้วก็มีไข่นะคะ ไข่แดงก็มีประโยชน์นะ ไข่ขาวก็มี ชีสก็คือเยอะมาก เพราะว่าชอบชีส ชีสแผ่นก็มี มีความนัวของชีสเวอร์ เพราะชีสเยอะมาก ในผักโขมก็มีชีสนะคะ แล้วมีชีสแผ่นอีกสองอัน มากินคำใหญ่คำโตกันดีกว่า อันนี้มีทั้งชีส ไข่แดง ไข่ขาว มีมาม่ากับผักขม แล้วก็อันนี้เราจะกินอย่างนี้ อร่อย คือมีครบทุกอย่างในนี้เลย ในคำเดียวคือมีครบทุกอย่าง กินชีสด้วย อร่อยมาก แต่ว่าเผ็ดไปหน่อย กินน้ำแล้วก็สดชื่นอีกรอบเลยนะคะ กินไข่ขาวด้วย สาหร่ายอีกหน่อย คลิปนี้คือของกินเยอะมาก มีทั้งผักโขม สาหร่าย ชีสแผ่น แล้วก็มีมาม่าของ samyang อันนี้ก็คือมาจากเซเว่นนะคะ เซเว่นมีครบ จบที่เดียว นี่กินอีกคำ อันนี้มีชีสด้วยนะ นัวชีสไม่ไหว นี่นะคะ ยังเหลืออีกเยอะมาก กินได้แบบชิวๆ อร่อยมาก สูตรนี้ติดใจ ใครอยากกินก็ไปทำตามกันได้นะคะ อร่อย ชีสอร่อยมาก ผักโขมก็อร่อย ไปแล้วนะคะ สูตรนี้ไปทำตามกันได้นะ น่ากินมาก บ๊ายบาย